อะไรยังไงดีลสุดคลั่งเมื่อลิเวอร์พูลพร้อมทุ่มคว้าสตาร์บราซิกา100 ล้านยูโรนะ อะไรยังไงหงพร้อมฟังข้อเสนอยืมดาวรุ่งไบรนี่มกราคมนี้ เอาแล้วหงเตรียมจะดึงเอเรียสกลับจากวิลล่าก่อนจะปล่อยขายถาวร อะไรยังไงสล็อตบอกแฟนไม่ต้องห่วงตัวขาดตาทัพแบ็คขวามาอย่างแน่นอน
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยการที่หน้าของทางฝั่งของแดงลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวที่จะพร้อมทุ่มเงิน100 ล้านยูโรในการคว้าสตาร์ตัวดังของลาลิกาสเปนมาร่วมทัพโดยฟิกชาเจสสื่อดังของสเปนตีข่าวบอกว่าหงแดงลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษพร้อมยื่นข้อเสนอ100 ล้านยูโรเพื่อจะขอซื้อตัวราฟินญาปีกทีมชาติบราซิลของเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนามาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์หน้าเป็นที่เชื่อกันว่าลิเวอร์พูลกำลังเตรียมความพร้อมในการรับมือกับเกมที่ต้องสูญเสีย Mohamed Salah ดาวรุ่งคนสำคัญในวัย 33 ปีที่แม้จะเหลือสัญญาถึงปี 2027 แต่ว่าในช่วงซัมเมอร์ปี 2026 เขาอาจจะได้รับข้อเสนอก้อนโตในการย้ายไปค้าแข้งที่ซาอุดิอาระเบียสโมสรจึงเริ่มวางแผนในการหาตัวแทนของเขาเผื่อเอาไว้และตามการรายงานข่าวที่สื่อแดนกระทิงดุระบุเลยนะว่าราฟินญา วัย 28 ปีคือคนคนนั้นโดยหงแดงก็พร้อมจะทุ่มเงินกว่า 100 ล้านยูโรสำหรับดีลนี้สำหรับราฟินญาแล้วคว้าดาวซันโบมาร่วมศึกของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วและแม้ว่าในฤดูกาลนี้เขาจะต้องสู้กับปัญหาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังก็ตามทีและก็พลาดการลงเล่นในศึกลาลิก้าไป 6 นัดแต่ผลงาน 3 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์ในเวลาเพียงแค่ 384 นาทีที่ได้ลงสนามตอกย้ำถึงคุณภาพของเขาเป็นอย่างดีเขาได้เล่นอย่างคล่องแคล่วว่องไวไม่ว่าจะเป็นทั้งตำแหน่งปีกซ้ายปีกขวาและก็เคยผ่านประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกกับทางของนอริชยูไนเต็ดมาแล้วซึ่งแหล่งข่าวระบุนะว่าลิเวอร์พูลกำลังมองหาคนที่สามารถจะปรับตัวและก็พร้อมใช้งานได้ทันทีและราฟินญาก็ตอบโจทย์ในครั้งนี้นั่นเองนะ ทั้งนี้นอกจากราฟินญาแล้วลิเวอร์พูลยังมีข่าวเชื่อมโยงกับไมเคิลโอลิเซ่ของบาเยิร์นมิวนิกและก็อองตวนเชเมโยของบอร์นมัธในครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกัน เอาละไงสโมสรลิเวอร์พูลพร้อมที่จะฟังแผนงานในการยืมตัวผู้เล่นดาวรุ่งในเกมบุกอย่างทางด้านของเทรมไนโอนี่ช่วงตลาดมกราคม 2026 โดยกรณีที่พบโปรเจกต์ไหนน่าสนใจค่อยไฟเขียวโยกย้ายแต่ว่ากรณีของริโอเอ็นกูโมฮานั้นขอกักเอาไว้ก่อนก็แล้วกันโดยการรายงานข่าวจาก The Athletic FC บอกว่าหงแดงลิเวอร์พูลตกรอบคาราบาวคัพไปแล้วดังนั้นกลุ่มดาวรุ่งยิ่งโอกาสน้อยเพื่อที่จะแข่งชุดใหญ่อีกจนกว่าถึงสิ้นปี 2025 โดยงานนี้ทางของทางฝั่งมันจึงเป็นเรียกว่าการดีกว่าไหมหากว่าจะปล่อยแนวนี้ยืมตัวในช่วงครึ่งฤดูกาลหลัง เพื่อจะเปิดโอกาสให้ได้ลงเล่นสม่ำเสมอ และก็พัฒนาฝีเท้าขึ้นมา แต่ในส่วนของเตริโอเองนั้นจะยังคงอยู่กับทีมต่อไปอย่างน้อย จนสิ้นสุดฤดูกาลเพื่อจะครบเกณฑ์ร่วมสังกัด หงส์แดง 2 ปีต่อเนื่อง เพราะมันมีผลในการสามารถใส่ชื่อนักเตะในลิสต์บีแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าได้ ต่างจากที่ทางด้านของซีซั่นนี้ที่ยังคงอยู่ในลิสต์ A แม้ว่าจะอายุต่ำกว่า 22 ปี จากการล่มหัวจมท้ายกับลิเวอร์พูลต่อเนื่องไม่ครบเกณฑ์ก็ตามทีนะ อะไรยังไงเมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่ง ฟุตบอลอินไซเดอร์สื่อดังของลูกหนังรายงานข่าวบอกว่าลิเวอร์พูลเตรียมที่จะเรียกตัวฮาร์วีย์ เอเลียสกลับมาจากการยืมตัวกับแอสตันวิลล่าพร้อมจะพิจารณาขายออกจากทางทีมแบบถาวรทันทีในตลาดนักเตะช่วงเดือนมกราคมนี้ โดยเอเลียสเองถูกส่งไปให้กับวิลล่ายืมตัวจนจบฤดูกาลพร้อมกับเงื่อนไขซื้อขาดอยู่ที่ประมาณราคา 35 ล้านปอนด์หรือราว 1,485 ล้านบาท แต่ว่าสถานการณ์กลับไม่เป็นใจ เมื่อเขาแทบจะไม่ได้รับโอกาสในการลงสนาม โดยในพรีเมียร์ลีกเพิ่งจะลงเล่นไปเพียงแค่ 4 นัดเท่านั้น ทำให้ล่าสุดเนี่ยมีรายงานข่าวบอกว่าลิเวอร์พูลเตรียมตัดสินใจยกเลิกสัญญายืมตัว และก็เดินหน้าในการหาสโมสรใหม่ ให้แบบถาวรทันทีที่ตลาดหน้าหนาวเปิดทำการ การย้ายทีมครั้งนี้ถือเป็นประโยชน์ทั้งสองฝ่ายลิเวอร์พูลจะได้เงินก้อนสำคัญไปใช้เสริมทัพ ขณะที่เอเรียสเองก็จะได้ย้ายไปอยู่กับทีมที่พร้อมจะมอบโอกาสลงสนามอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งจะเป็นอย่างยิ่งหากว่าเขายังคงมีชื่อติดทีมชาติอังกฤษในการไปลุยศึกฟุตบอลโลก 2026 ในช่วงปีหน้า ดาวเตะวัย2 ปีรายนี้ ถือเป็นผู้เล่นที่มีพรสวรรค์สูง เล่นได้ทั้งริมเส้นและก็ในแดนกลาง สร้างสรรค์เกมได้ดี และมีความอันตรายในพื้นที่สุดท้าย นอกจากนี้ยังตกเป็นเป้าหมายของหลายสโมสรในยุโรปที่จับตาสถานการณ์ของเขาในครั้งนี้อย่างใกล้ชิด เอาละยังไงอาร์เน่ สล็อตนะฮะเฮดโค้ชลิเวอร์พูลบอกให้แฟนบอลเบาใจเรื่องของแบ็คขวาอาชีพที่บาดเจ็บหมด ในเมื่อตัวขัดทัพอย่างโดมินิค โซบ็อกสไลโจโกเมส และก็เคอร์ติสโจนพร้อมใช้บริการ โดยก่อนเบรกทีมชาติของแดงลิเวอร์พูลเสียเจเรมี่ฟิมปงที่บาดเจ็บกล้ามเนื้อหลังเข่าไปแล้ว ล่าสุดนั้นสังเวยคอนเนอร์แบชลีกัปตันทีมชาติไอร์แลนด์เหนือเจ็บกล้ามเนื้อไปอีกคน ซึ่งกรอบเวลาที่รักษาตัวของทั้งคู่ก็คือระดับ 2-3 สัปดาห์จากนี้ ซึ่งก็ตรงกับช่วงโปรแกรมอย่างแข่งขันแน่นนะฮะ จนหลายฝ่ายกังวลใจแทนแชมป์เก่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามกุนซือดัชบอกกับพวกเขาบอกตัวเฉพาะกิจก็ทำได้ดีตลอดในช่วงหน้าหนาวอยู่แล้ว ซึ่งโซบ็อกสไลด์ทำผลงานได้ดีในทุกตำแหน่ง การเปิดปากในการแถลงความพร้อมก่อนจะพบกับฟอเรสต์เขาเล่นดีตำแหน่งฟูลแบ็กและก็กองกลาง ทางเคอร์ติสโจนและก็โจโกเมสก็สามารถเล่นตรงนั้นได้ โดยเราเองนั้นต้องการรักษาเนื้อรักษาตัวโกเมสให้พร้อมใช้งาน มันเสี่ยงไปหากว่าจะตะบี้ตะบันส่งเขาลงแข่งขัน 7 นัดในรอบ 22 วัน โจเนี่ยพลาดซ้อมเมื่อวันพฤหัสบดี แต่จะร่วมวงในวันศุกร์ได้ ทางหนึ่งเป็นเรื่องที่ท้าทาย อีกทางหนึ่งก็เป็นเรื่องที่ดี เรานั้นยังคงมีนักเตะคุณภาพรอขัดตาทัพ ส่วนสภาพจิตใจของผู้เล่นทีมชาติฮังการีอย่างโซบ็อกสไลและก็มิลอสเกอร์เคชที่ทำตั๋วเพลย์ออฟเวิลด์คัพ 2026 โซนยุโรป หลุดมือช่วงทดเวลาบาดเจ็บในเกมแพ้ รัชไอแลนด์ไป 2-3 นั้น ทางสล็อตเองก็เลือกปลอบเป็นรายบุคคล เรายังไม่ได้คุยกันในเรื่องดังกล่าวพร้อมหน้าพร้อมตา แต่ก็มีคุยกับมิลอสไปบ้างแล้ว มันคือเรื่องที่น่าเจ็บใจอย่างแรงเลยก็ว่าได้ เพราะพวกเขาจ่อที่จะได้เล่นเพลย์ออฟ แต่มาพลาดช่วงทดเจ็บ ซึ่งทีมเปลี่ยน 2 ตัวสำรองเวลาดังกล่าวด้วย ทำใจยากที่หนึ่งนะที่เสียประตูแบบนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง อีกมุมหนึ่งคุณก็เห็นแอนดี้ โรเบิร์ตสันเลืองร่า การได้เล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย มีความหมายมากมายขนาดไหนสำหรับชาติซึ่งห่างแล้วมันเป็นเวลานานในครั้งนี้ ลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์รับฟอเรสต์ที่กำลังจะไร้พ่าย3นัดติดในทุกรายการขณะที่ทีมของอาร์เน่ สล็อตกลับมาสะดุดก่อนที่จะพักเบรกทีมชาติศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกค่ำคืนวันที่ 22 พฤศจิกายนเกมชี้วัดโมเมนตัมทั้งสองฝ่ายนะ โดยกันนี้เรามาดูทางฝั่งลิเวอร์พูลกันก่อนครับแล้วกันโดยอาร์เน่ สล็อตมีทั้งข่าวดีและก็ข่าวร้ายโปรแกรมฟีฟ่าเดย์เมื่อที่จะได้อาริซงเบเกอร์โกมือหนึ่งฟิตกลับมาพร้อมทำเฝ้าเสาแทนที่จอร์จี้บอมบาดาวิชรีแต่ขณะเดียวกันทั้งคอนเนอร์แบชลีแบ็คขวาและก็ฟอเรียนเวียดจอมทัพค่าตัวแพงต่างบาดเจ็บหมดสิทธิ์มีส่วนร่วมอย่างแน่นอนเช่นเดียวกับตัวเดี้ยงอยู่ก่อนอย่างทางด้านของเจเรมี่ฟิมปรงและก็โจวานนี่เรโอนี่การจัดทัพหลักๆต้องชั่งใจในแนวรับด้านขวาเลือกระหว่างโจโกเมสโคติสโจนและก็กระทั่งโดมินิคโซบ็อกสไลด์อย่างไรก็ตามอเล็กซานเดอร์อิซักดาวยิงค่าตัวมหาศาลมูลค่า 125 ล้านปอนด์มีลุ้นในการออกสตาร์ทแม้เคยจะประสบปัญหาความฟิตจนนั่งแค่สำรองในเกมล่าสุดกับทีมชาติสวีเดนในครั้งนี้ก็ตามที ซึ่งคาดว่าลิเวอร์พูลจะมาในระบบ 4-2-3-1 ก็ได้แก่อลิสันเบเกอร์ เคอร์ติสโจน อิบราฮิมาโกนาเต้ เฟอร์จิลฟานไดแอนดี้โรเบอร์สันไรอันกราเฟนเบิร์ก อเล็กแม็ค อัลลิสเตอร์ Mohamed Salah โดมินิคโซบ็อกสไลโคดี้กักโป และก็อเล็กซานเดอร์อิซัก ส่วนทางฝั่งนะผมทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์ชอนไดยังคงต้องรอรุ้นอาการของผู้เล่นหลายราย ทั้งคริชวูช โอเล็กซานเดอร์ ชิเซนโก ดิบรันช์บักวา และก็คารามัสสันโอดอยขณะเดียวกันโอราไอนาดักลาสรุย และก็แองกัสกันหมดสิทธิ์ลงสนามอย่างแน่นอน การจัดทัพเมื่อขาดวูชอาจจะกระทบหนักเพราะว่าถูกคาดหวังว่าจะเป็นตัวทีเด็ดโจมตีจุดอ่อนเกมรับลูกยาวของหงแดงลิเวอร์พูลแต่ว่าทีมยังมีตัวเลือกอย่างอีกอร์เฮซุส อาโนคาริมุนเดและก็ติดตัวเยาวชนลิเวอร์พูลอย่างไทโว อโวนิยีพร้อมสลับลงเล่นตำแหน่งกองหน้าในครั้งนี้ ส่วนทางด้านของ 11 ตัวจริงของฝั่งนอตติงแฮมฟอเรสต์จะมาในระบบ 4-2-3-1 เหมือนกัน ได้แก่มาเชล นิโคโร ซาโวนา นิโคลา มิเรนโควิช มูรินโร เนโควินเรียน อิบราฮิมา ซองกาเร เอริช แอนเดอร์สัน แดนชเอนดอยช เมอร์แกน คิฟไว โอมารี ฮัสซินสัน และก็ไตโว อโวนิยีโดยการนี้ไม่ว่าจะมีคริสวูดพร้อมลงสนามหรือไม่ สไตล์การเล่นเน้นบอลยาว และก็เกมรับแบบบล็อกต่ำภายใต้การคุมทีมของไดชซึ่งก็ยังคงมีประสิทธิภาพมากพอที่จะทำให้ลิเวอร์พูลนั้นเล่นยากตลอดทั้งเกม แถมฟอเรสต์เองนั้นยังคงพัฒนาการเรียกว่าทำได้ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนในช่วงหลังด้วย งานนี้กลั้นใจสวนได้ลุ้นสองหน้าเลยก็ว่าได้นะ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครั้งต่อไป ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันครับ